สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพิพัฒน์ธรรมหนังสือธรรมครับผม กับผมมาวินครับ
และฟ้าใสค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนังสือดีๆ ที่จะมาชวนคุย ชวนคิด และชวนวางบางอย่างที่มันหนักๆในใจเราลงไปค่ะ
เปิดมาก็ชวนวางเลยนะฟ้า วันนี้เราอยู่กับหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดของคุณพิพัฒน์ธรรมเลยครับ ชื่อเรื่องนี้บอกเลยว่าอ่านแค่ชื่อก็เหมือนโดนตบหน้าเบาๆแล้วครับ ชื่อว่าวางผู้สร้างสู่ทางธรรมครับ
โอ้ย อันนี้ฟ้าขอยอมรับเลยมาวิน ตอนแรกที่เห็นชื่อเรื่องนะ เหมือนมีลูกศรปักกลางอกเลย มันจี้ใจดำมากเลยคุณผู้ฟัง ฟ้าอยากจะเปิดรายการด้วยคำถามนี้เลยได้ไหมคะ คุณผู้ฟังเคยไหมคะ เวลาที่เราทำงานดีๆ ทำงานเพื่อส่วนรวม หรือทำงานธรรมะอะไรสักอย่าง แล้วมีคนมาชมเยอะๆ มีคนชื่นชมผลงานเรา แล้วลึกๆในใจเราน่ะ มันรู้สึกพองขึ้นมาเป็นพิเศษ รู้สึกว่าเรานี่มันเก่งจัง ถ้าไม่มีเรานะ งานนี้ไม่สำเร็จแน่ๆ เคยรู้สึกแบบนี้กันบ้างไหมคะ
โห ถามแบบนี้ใครจะกล้ายกมือ แต่ผมยกมือก่อนเลยฟ้า เป็นบ่อยมากฟ้า มันเป็นความรู้สึกดีที่เจือด้วยอะไรบางอย่างที่มันหนักหนักหน่วงหน่วงๆบอกไม่ถูกอ่ะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้แหละครับ ที่จะมาไขปริศนาความรู้สึกนี้กันอย่างถึงแก่นเลยทีเดียว
ใช่เลยค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมือนกระจกเนียนบานใหญ่ ที่ส่องให้เราเห็นอาคันตุกะที่ไม่ได้รับเชิญที่แฝงเข้ามาในใจของเรา ตอนที่เรากำลังทำความดีนี่แหละค่ะ คุณพิพัฒน์ธรรมใช้คำนี้จริง ๆ นะคะ อาคันตุกะหรือแขกที่ไม่ได้เชิญ ที่ชื่อว่าอัตตา
ถูกต้องครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับแขกคนนี้นะครับ คุณพิพัฒน์ธรรมปูพื้นเรื่องราวได้สวยงามมาก ท่านเริ่มจากจุดเริ่มต้นของพวกเราทุกคนบนเส้นทางสายนี้เลย ในบทที่ 1 เมล็ดพันธุ์แห่งศรัทธา ท่านเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากว่า ชีวิตของคนเราที่ยังไม่ได้เจอธรรมะ ก็เหมือนอยู่ในห้องที่มืดสนิท เดินชนนั่นชนนี่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนวันหนึ่งเราได้เจอช่องแสงเล็ก ๆ อาจจะเป็นหนังสือธรรมะสักเล่ม หรือคำพูดของใครสักคน
ของฟ้าจำได้เลยมาวิน ช่องแสงของฟ้าคือตอนที่อกหักครั้งใหญ่ แล้วเพื่อนยื่นหนังสือธรรมะให้เล่มหนึ่ง ตอนนั้นไม่ได้อยากอ่านหรอกนะ แต่อ่านไปแล้วเจอประโยคที่ว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป แค่นั้นเลย น้ำตาไหลพรากเลย มันเหมือนมีคนมาบอกความจริงกับเราเป็นครั้งแรกจริง ๆ นั่นแหละค่ะศรัทธามันเกิดจากตรงนั้นเลย
ใช่เลยครับ และศรัทธาในที่นี้ไม่ใช่ความงมงายนะ แต่เป็นศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาสี่อย่าง ที่คุณพิพัฒน์ธรรมอธิบายไว้ชัดเจนมากคือ กรรมศรัทธา เชื่อในกฎแห่งกรรม วิปากศรัทธา เชื่อในผลของกรรม กัมมสกตาศรัทธา เชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตน และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ ตถาคตโพธิศรัทธา คือเชื่อมั่นในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ว่าหนทางที่พระองค์ชี้ไว้น่ะ มันมีอยู่จริง และเราพิสูจน์ได้
พอเมล็ดพันธุ์แห่งศรัทธามันหยั่งรากลงในใจแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือการลงมือปฏิบัติใช่ไหมคะ ศีล สมาธิ ปัญญา พอเราได้ชิมรสชาติของความสงบจากการปฏิบัติแล้วนี่แหละ เรื่องมันเกิดตรงนี้
เรื่องเกิดยังไงฟ้า
ก็เหมือนในบทที่2เมื่อเมตตาปรากฏเป็นการกระทำไงคะ พอเราค้นพบโอเอซิสกลางทะเลทราย แล้วดื่มน้ำจนชื่นใจแล้ว ธรรมชาติของใจมันก็อยากจะวิ่งกลับไปตะโกนบอกคนอื่นที่ยังกระหายอยู่ว่า ทางนี้ ทางนี้มีน้ำ มันเกิดความรู้สึกที่เรียกว่ากรุณา อยากให้คนอื่นพ้นทุกข์บ้าง
จุดนี้เป็นจุดที่งดงามมากนะครับ เป็นจุดเปลี่ยนจากผู้ปฏิบัติเพื่อตนเอง มาเป็นผู้ทำงานเพื่อพระศาสนา ซึ่งคุณพิพัฒน์ธรรมจำแนกทานแห่งการทำงานธรรมะไว้ 5 สายได้น่าสนใจมาก มีทั้งทานแห่งวาจา การสอน ทานแห่งอักษร เหมือนที่คุณพิพัฒน์ธรรมทำอยู่ ทานแห่งเรี่ยวแรง ผู้ปิดทองหลังพระ ทานแห่งการดำรงอยู่ คือการเป็นแบบอย่างที่ดี และทานแห่งวัตถุ คือการให้ทาน คือทุกคนมีส่วนร่วมได้หมดเลย
ใช่ค่ะ และความสุขที่เกิดจากการให้นี่มันบริสุทธิ์มากเลยนะ คุณพิพัฒน์ธรรมเปรียบเทียบกับดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงโดยไม่หวังผลตอบแทน เพราะการส่องสว่างคือธรรมชาติของมัน แต่ค่ะ คุณผู้ฟัง หลังจากที่เราทำงานสำเร็จ มีคนขอบคุณ มีคนชื่นชม มันจะมีเสียงกระซิบเล็กๆ แว่วเข้ามาในใจว่า เรานี่เก่งเนอะ นี่แหละค่ะ เสียงนี้แหละคือเสียงเปิดประตูต้อนรับอาคันตุกะของเรา
และการทำงานธรรมะนี่ไม่ใช่แค่การทำความดีธรรมดานะครับ ในบทที่ 4 จารึกบนหนทางแห่งบารมี ท่านชี้ให้เห็นว่าทุกอุปสรรค ทุกคำวิจารณ์ ทุกความเหนื่อยยาก มันคือแบบฝึกหัดในการบำเพ็ญบารมี 10 ทัศของเราทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นทานบารมีจากการให้ธรรมะ ศีลบารมีที่เราต้องสำรวมระวังเพราะเป็นแบบอย่าง ขันติบารมีในการอดทนต่อคำด่า วิริยะบารมีในความเพียร และที่สำคัญคือปัญญาบารมี เพราะยิ่งเราสอนเรายิ่งต้องเรียนรู้
พอเรามองว่างานคือสนามปฏิบัติธรรมแบบนี้ ทัศนคติมันเปลี่ยนไปเลยนะมาวิน แต่ก็นั่นแหละ บนหนทางที่ดูสูงส่งและยิ่งใหญ่นี่เอง ที่อาคันตุกะของเราจะเติบโตได้ดีที่สุด
เข้าเรื่องเลยนะ บทที่ 4 อาคันตุกะที่ชื่อว่าอัตตา คุณพิพัฒน์ธรรมเล่าเรื่องได้เห็นภาพมาก ท่านเปรียบว่างานธรรมะของเราเหมือนบ้าน ที่เราสร้างขึ้นด้วยเจตนาดี แล้ววันหนึ่งก็มีแขกคนหนึ่งมาช่วยเราจากบ้านตกแต่งบ้านจนบ้านเราสวยขึ้น มีคนรู้จักมากขึ้น แต่สุดท้ายแขกคนนั้นก็ยึดบ้านเราเป็นของตัวเองซะงั้น แขกคนนั้นแหละคืออัตตาหรือผู้สร้าง
โห วรรณศิลป์ของคุณพิพัฒน์ธรรมนี่สุดยอดจริง ๆ นะคะ การใช้ภาพเปรียบเทียบแบบนี้ มันทำให้เรื่องที่ลึกซึ้งเข้าใจง่ายมากเลย แล้วท่านก็อธิบายที่มาที่ไปของอัตตา ว่ามันคือความหลงเข้าไปยึดขันธ์ห้า คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ว่าเป็นเรา เป็นของเรา
ใช่ครับ ท่านยกตัวอย่างกระบวนการเกิดอัตตาได้ชัดมาก สมมุติเราเขียนบทความธรรมะ มีคนมาคอมเมนต์ชม วิญญาณขันธ์ทำงาน คือรู้ว่ามีข้อความ สัญญาขันธ์ตีความว่าเป็นคำชม เวทนาขันธ์เกิดเป็นความสุขใจ และวินาทีนั้นเอง สังขารขันธ์ที่ถูกอัตตาขับเคลื่อนก็จะปรุงแต่งว่า ฉันเขียนเก่งจัง แค่นี้ครับ เรียบร้อย เราสวมหน้ากาก นักเขียนธรรมะผู้ประสบความสำเร็จไปแล้ว
แล้วพอเราสวมหน้ากากนี้แล้ว เราก็จะทุกข์เพราะต้องคอยรักษามัน กลัวมันเปื้อน กลัวคนมาถอดหน้ากากเรา ฟ้าเคยเป็นเลยมาวิน ตอนที่ฟ้าเริ่มจัดกลุ่มนั่งสมาธิเล็กๆ กับเพื่อนๆ ตอนแรกก็ทำด้วยใจบริสุทธิ์มากนะ แต่พอมีคนมาเข้าร่วมมากขึ้นมากขึ้น เริ่มมีคนเรียกเราว่า อาจารย์ฟ้า โอ้โห มาเลยค่ะ ผู้สร้างมาเต็มตัวเลย จากที่เคยมีความสุขกับการนำภาวนา กลายเป็นต้องคอยคิดว่า วันนี้เราจะสอนอะไรให้ดูดี เราต้องรักษาภาพลักษณ์ความเป็นผู้รู้ มันหนักมากเลยค่ะ
เข้าใจเลยฟ้า และทหารเอกของอัตตาก็คือมานะ หรือความถือตัว ซึ่งคุณพิพัฒน์ธรรมอธิบายไว้ในบทที่ 5 มานะ กิเลสในเครื่องแบบนักธรรม ท่านบอกว่ามันเป็นกิเลสในเครื่องแบบ เพราะมันดูดี ไม่เหมือนโลภะโทสะที่ดูน่าเกลียด มานะมันมาในคราบของความภาคภูมิใจในความดีของตัวเอง
แล้วมานะมันมีสามใบหน้าใช่ไหมเสยอมานะคือคิดว่าเราดีกว่าเขา สถิมานะคือคิดว่าเราเสมอกับเขา และที่ร้ายที่สุดคือ หีนะมานะคือคิดว่าเราด้อยกว่าเขา ซึ่งดูเผินๆ เหมือนถ่อมตน แต่จริงๆ คือการเปรียบเทียบและหมกมุ่นกับตัวเองเหมือนกัน
ใช่เลย ฟ้าเคยลงสนามแข่งขันของมานะสนามไหนบ้าง ในหนังสือบอกมี 3 สนาม คือสนามความรู้ สนามประสบการณ์ปฏิบัติ และสนามผลลัพธ์การยอมรับ
โดนทุกสนาม สนามความรู้นี่บ่อยเลย เวลาฟังใครพูดแล้วในใจคิดว่า อืม เรื่องนี้เรารู้ลึกกว่า นี่ไง มาละ ส่วนสนามปฏิบัติก็เคย ตอนที่รู้สึกว่าเรานั่งสมาธิได้นิ่งกว่าคนนั้นนะอุ้ยน่าเกลียดมากเลยพอมาเห็นตัวเอง ส่วนสนามผลลัพธ์นี่ ยอดไลค์ยอดแชร์ในโซเชียลมีเดียนี่ตัวดีเลยค่ะมาวิน
มันคือเรื่องจริงที่เราต้องยอมรับและรู้ให้ทันเนาะ และเพื่อนสนิทของมานะก็คืออุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น ในบทที่ 6 พันธนาการแห่งผลงานของเรา คุณพิพัฒน์ธรรมใช้ภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังอีกแล้วคือ ภาพของเด็กน้อยที่ก่อปราสาททราย ตอนก่อก็มีความสุขดี แต่พอก่อเสร็จแล้วก็เริ่มยึดเป็นของฉัน แล้วก็เป็นทุกข์ กลัวคนมาทำลาย กลัวคลื่นจะซัด
นี่มันชีวิตของคนทำงานเลย ไม่ว่างานทางโลกหรือทางธรรม ผลงานที่เคยสร้างความสุข กลายเป็นพันธนาการที่สร้างความทุกข์ แล้วอุปทานสี่อย่างที่ท่านอธิบายมันครอบคลุมชีวิตเราหมดเลยนะ ทั้งกามอุปทาน การยึดติดในรสหวานของคำชม
ทิฏฐุอุปทาน การยึดติดในความเห็นของตัวเองหรือสำนักของตัวเอง สีลัพพตุอุปทาน การยึดติดในรูปแบบพิธีกรรม และสุดท้ายที่เป็นรากเหง้าคือ อัตตาวาทุอุปทาน คือความยึดมั่นว่ามีตัวเราอยู่จริง
ผมเคยติดกับดักทิฏฐุปาทานอย่างจังเลยฟ้า ตอนที่เริ่มศึกษาธรรมะใหม่ๆ ผมจะยึดแนวทางของครูบาอาจารย์ที่ผมนับถือมาก แล้วพอไปเจอคนปฏิบัติแนวอื่น ก็จะรู้สึกในใจว่า แบบนี้ไม่ถูก แบบนี้ไม่ใช่ กำแพงมันก่อขึ้นในใจโดยไม่รู้ตัวเลย ซึ่งตรงกับบทที่ 8 กำแพงแห่งสำนักเป๊ะๆเลย
ใช่ใช่แล้วอาการของคนที่อยู่ในกำแพงที่หนังสือบอกมันชัดมากนะ คือขาดมุทิตาจิต คือยินดีกับความสำเร็จของสำนักอื่นไม่เป็น นิยมการวิพากษ์แล้วกลัวการปนเปื้อน ไม่กล้าไปศึกษาจากที่อื่น ซึ่งมันน่าเสียดายมากทั้งๆที่เราทุกคนก็เป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน
และเมื่อความยึดมั่นในความเห็นของตัวเองมันสุดโต่งมากๆ มันจะนำไปสู่จุดที่อันตรายที่สุดที่กล่าวไว้ในบทที่ 9 เมื่อความเห็นบดบังความจริง คือการบิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อให้เข้ากับความเห็นของตัวเอง คุณพิพัฒน์ธรรมเปรียบพระไตรปิฎกเหมือนมหาแผนที่ แต่ผู้สร้างที่อัตตาจัดๆจะกล้าที่จะสร้างแผนที่ขึ้นมาใหม่ แล้วบอกว่าแผนที่ของเขาดีกว่าของเก่า
น่ากลัวมากเลยนะประเด็นนี้ แต่คุณพิพัฒน์ธรรมก็ให้เข็มทิศที่ดีไว้ให้เรานะ คือกาลามสูตร และมหาประเทศสี่คือการเอาคำสอนนั้นมาเทียบเคียงกับพระไตรปิฎกเสมอ
ถูกต้องครับ เอาล่ะ เราเดินทางผ่านด้านมืดของผู้สร้างมาพอสมควรแล้ว คุณผู้ฟังอย่าเพิ่งท้อใจไปนะครับ เพราะตั้งแต่บทที่ 10 เป็นต้นไป คือหนทางแห่งการแก้ไข คือการกลับมาสู่ทางธรรมที่แท้จริง
เย่ในที่สุดก็เจอทางออก เริ่มต้นด้วยยาขนานเอกเลยใช่ไหมสติ ในบทที่ 10 สติ ประทีปดวงในที่ส่องเห็นเมา ชอบคำนี้มากเลยค่ะ ประทีปดวงใน หน้าที่ของสติไม่ใช่การไปต่อสู้กับอัตตา แต่แค่ส่องแสงให้เรามองเห็นมัน พอเงาถูกแสงส่อง มันก็หมดอำนาจไปเอง
ใช่ครับ และเราสามารถฝึกเจริญสติในสนามทำงานของเราได้เลย ผ่านหลักสติปัฏฐาน 4 กายานุปัสสนา คือกลับมารู้สึกถึงร่างกายที่กำลังทำงาน เวลาเครียดๆไหลจะเกร็ง ใจจะเต้นเร็ว ให้รู้ทัน เวทนานุปัสสนา คือรู้ทันความรู้สึกสุขทุกข์ที่เกิดจากคำชมคำด่า ก่อนที่มันจะกลายเป็นเรื่องราว นี่คือการรับมือกับบทที่ 7 กระจกเงาแห่งโลกธรรมโดยตรงเลย จิตตานุปัสสนา คือดูสภาพจิตของตัวเอง ว่าตอนนี้จิตมีราคะ คืออยากได้คำชม หรือมีโทสะ คือหงุดหงิด ธรรมานุปัสสนา คือการเห็นเลยว่า อ๋อ นี่คือมานะเกิดขึ้น อ๋อ นี่คืออุปาทาน
การฝึกแบบนี้มันเปลี่ยนงานให้เป็นการภาวนาไปเลยนะ แต่บางทีเราก็มองไม่เห็นตัวเองจริง ๆ นะมาวิน เราต้องการกระจกเงาจากภายนอกด้วย ซึ่งก็คือบทที่ 11 กัลยาณมิตร กระจกเงาบานใสของผู้ร่วมทาง
สำคัญที่สุดเลยครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่ากัลยาณมิตรคือทั้งหมดของพรหมจรรย์ ผมกับฟ้าก็พยายามเป็นกัลยาณมิตรให้กันและกันนะ เวลาที่ผมเริ่มเล่าถึงผลงานตัวเองยืดยาวเกินไป ฟ้าก็จะคอยสะกิด
และเวลาที่ฟ้าเริ่มนอยกับคำวิจารณ์ มาวินก็จะคอยเตือนสติว่า นี่คือยาขม แต่ทรงคุณค่านะฟ้า การมีเพื่อนที่กล้าพูดความจริงกับเราด้วยความเมตตานี้เป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตเลยค่ะ
และเมื่อเรามีทั้งประทีปดวงในคือสติ และกระจกเงาบานใสคือกัลยาณมิตรแล้ว เราก็จะเดินทางมาถึงบทสรุปที่งดงามที่สุดในบทที่ 12 จุดประทีปบูชาธรรม เมื่อผู้จุดประทีปเลือนหายไป
อธิบายหน่อยค่ะมาวิน บทนี้ลึกซึ้งและสวยงามมากจริง ๆ ค่ะ
มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งสุดท้ายครับ จากเดิมที่เราใช้ธรรมะเป็นเครื่องมือขัดเกลาตัวเอง จะกลายเป็นสภาวะที่ธรรมะทำงานผ่านตัวเรา คุณพิพัฒน์ธรรมเปรียบเหมือนปรมาจารย์นักดนตรีที่ไม่ได้พยายามเล่นดนตรี แต่ดนตรีมันไหลผ่านตัวเขาออกมาเอง ผู้สร้างได้หายไปแล้ว เหลือแต่ท่อธารที่ให้ธรรมะได้ไหลผ่าน
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ การทำงานของเราไม่ได้เป็นเพื่อฉันหรือเพื่อเธออีกต่อไป แต่ทุกการกระทำกลายเป็นการจุดประทีปเพื่อบูชาธรรม เราไม่ได้เขียนหนังสือในฐานะนักเขียน แต่เรากำลังจารึกพระธรรม เพื่อเป็นพุทธบูชา พอเจตนาเปลี่ยนไปแบบนี้ ผู้จุดประทีปก็จะค่อยๆเลือนหายไป เหลือไว้แค่แสงสว่างของธรรมะ โอ้โห เป็นเป้าหมายที่สูงส่งและงดงามจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ มันคือการวางผู้สร้างสู่ทางธรรมอย่างสมบูรณ์แบบ
ฟังกันมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ฟ้าเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่าน คงอยากจะอ่านทุกตัวอักษรในหนังสือเล่มนี้กันแล้วใช่ไหมคะ บอกเลยว่าวรรณศิลป์ของคุณพิพัฒน์ธรรมในเล่มนี้ เฉียบคมและงดงามมาก การใช้ภาพเปรียบเทียบต่างๆ ทั้งนักเดินทางในความมืด ในช่างแกะสลัก ปราสาททราย กระจกเงา ประทีปมหาแผนที่ มันทำให้เรื่องที่ลึกซึ้งกลายเป็นเรื่องที่เราเข้าถึง และจดจำได้ง่ายจริง ๆ ค่ะ
งั้นเรามาสรุปประเด็นสำคัญที่น่าจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันสักนิดนะครับ ตระหนักถึงการมีอยู่ของผู้สร้าง แค่รู้ตัวว่าเรามีอัตตาที่แฝงมากับความดี คอยสังเกตความรู้สึกพองฟูหรือหวั่นไหวต่อคำชมคำติ นี่คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด เปลี่ยนงานให้เป็นการภาวนา ใช้หลักสติปัฏฐาน 4 เข้ามาจับการทำงานของเราเสมอ กลับมารู้สึกตัวที่ร่างกาย รู้ทันอารมณ์ความรู้สึกและความคิดปรุงแต่ง หากัลยาณมิตร หาเพื่อนหรือกลุ่มเพื่อนที่สามารถเป็นกระจกเงาให้กันและกันได้ กล้าที่จะเตือนกันด้วยความเมตตา และพร้อมที่จะรับฟังคำเตือนด้วยใจที่เปิดกว้าง ปรับเจตนาสู่การบูชาธรรม ก่อนเริ่มทำงาน ลองตั้งเจตนาในใจว่า เราทำงานนี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา การทำแบบนี้จะช่วยลดทอนความเป็นเจ้าของผลงานของเราได้มากครับ
เป็นข้อสรุปที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะ และสำหรับคุณผู้ฟังที่สนใจอยากอ่านหนังสือ วางผู้สร้างสู่ทางธรรมฉบับเต็มนะคะ ข่าวดีก็คือเป็นอีบุ๊กที่อ่านฟรีค่ะ
ใช่แล้วครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ฟรีตามร้านหนังสือออนไลน์ชั้นนำทั่วไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Meb หรือ Pinto e-Book หรือจะใช้วิธีง่ายๆ ก็คือ Google Search พิมพ์ชื่อหนังสือ วางผู้สร้างสู่ทางธรรม หรือคำว่าพิพัฒน์ธรรมหนังสือธรรม ก็จะเจอครับ
และแน่นอนค่ะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์หลักของคุณพิพัฒน์ธรรมได้ที่ www.pipattham.com ค่ะ ในนั้นจะมีบทย่อของหนังสือทุกเล่ม และมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดไฟล์ PDF ฟรีทุกเล่มเลยค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาของรายการพิพัฒน์ธรรม หนังสือธรรม ก็หมดลงแล้ว หวังว่าการพูดคุยของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ฟัง ได้ลองกลับไปสำรวจผู้สร้างในใจของตัวเองดูนะครับ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำงานที่เบาสบาย ปราศจากภาระของผู้สร้างนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe กดติดตาม และกดแชร์คลิปนี้ เพื่อร่วมกันเป็นสะพานบุญ และเป็นกำลังใจ ให้กับช่องพิพัฒน์ทำหนังสือธรรม ที่จะนำงานเขียนหนังสือธรรมะของคุณพิพัฒน์ธรรม มาเผยแพร่ให้กับกัลยาณมิตร กัลยาณธรรม ได้รับฟัง และเรียนรู้ธรรมะดีๆ ต่อไป ด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ